สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมในเกม Naraka กัน อันนี้จริงๆมันมานานแล้วนะพอดีเราก็เพิ่งเห็นนะคะ มันเป็น Character Creation Contest นะสำหรับตัวละครใหม่ Valda Valda Cui นะคะ ก็คือเป็นการ Customize ตัวละครนะคะ ก็คือแต่งหน้าแต่งตาตัวตัวละครนั่นแหละ โดยคนที่จะเข้าร่วมนะคะ ก็จะต้องทำตามนี้ ใน step แรกก็จะต้อง follow นะคะ Twitter ของเกม Naraka ก็เข้าไปตามนี้ได้เลย และใน step ที่สองนะคะ เราจะต้องถ่ายภาพ close up ของ Valda Cui นะ แล้วก็ติด hashtag FACEOFNARAKA แล้วก็ hashtag naraka bladepoint โดย character นะก็จะต้องสะท้อนถึงคำนี้นะคะ ก็คือคำว่าไม่สมดุลนะ ก็ลองดูภาพตัวอย่างจากเพื่อนๆที่เขาทำมาก็ได้ แล้วก็การประกาศผลเนี่ยจะถูกประกาศในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Sep นะ ก็จำนวนผู้ที่ได้รับรางวัลจำนวน ห้ารางวัล เขาก็ให้เรานะคะส่งภาพได้หนึ่งครั้งนะ ถ้าเกิดภาพที่มีความใกล้เคียงกัน เขาก็จะเลือกคนแรกนะคะ โดยของรางวัลที่ได้นะก็จะเป็นชุด outfit ต่างๆ ซึ่งอันนี้จริงๆเราได้มาแล้วนะ แต่ว่าเราก็แบบอยากร่วมสนุกด้วยแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะ อันที่เราทำไปหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าเราจะมาลองดูของเพื่อนๆกันก่อน นี่นะคะ อันนี้ที่เราเพิ่งส่งส่งไป เรามาดูของเพื่อนๆกันนะ ว่าเขามีการทำหน้าตาประมาณไหน นี่นะคะ ก็จะมีความแบบไม่สมดุลของภาพนะ ก็ประมาณนี้นะ แบบปากก็แบบเออเบี้ยวๆนิดนึง บางคนก็ทำแบบสวยๆก็มีนะ อันนี้ก็แล้วแต่แบบความ create ของแต่ละคนนี่ อย่างอันนี้แบบ อันนี้จัดเต็มมาก จริงๆชอบอันนี้นะ รู้สึกว่าเอ้ยทำยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ มีการแบบเหมือนหน้าตาแบบเลือดออก แล้วเขาก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะ เมื่อแบบหน้าตาเมื่อคุณต่อสู้เยอะเกินไป ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คนนี้ก็ทำสวยเลยก็มีนะ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น Valda Cui ในเวอร์ชัน Goblin Girl แล้วก็อันนี้ที่เราส่งไปจริงๆ เราอะอยากได้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือผีญี่ปุ่นนั่นเอง <laughs> ไม่รู้ดูออกหรือเปล่า ก็จะแบบปากกว้างๆหน่อยตาโตนะคะ เราก็เขียนไปแบบ big eye smile and white skin นะ ก็มีตาโตยิ้มแล้วก็ผิวขาว โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูคลิปที่เราไป create ตัวนี้ขึ้นมากันนะคะว่าทำมายังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆส่งจะสนใจนะที่จะส่งเข้าประกวดก็อาจจะต้องรีบกันหน่อยนะ เพราะว่าเขาน่าจะประกาศรางวัลวันพรุ่งนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตัด ตอนกี่โมง ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่สนใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ